หลักโลหิตบทที่เจ็ดสิบห้าเปิดโปงหน้ากากชั่วร้ายหลงจีนเม้งเจ๋งจับจ้องมองตังหึงเอี้ยอย่างงงงันชั่วครู่ให้ดังจึงกล่าวอย่างได้คิดหรือประสกน้อยคิดต่อสู้กับสามเทพเดรัจศิล ตังหึงเอี้ยยิ้มไม่น้อยกล่าวว่าถูกต้องไต้ซื้อเกรงเกรงหรือไร หลงจีนเม้งเจ๋งหูล่ออย่างห้าวหาญกล่าวว่า อาตมามีอันใดต้องหวั่นหวาดเพียงแต่ประสกน้อยคิดต่อสู้กับจอมอสูรทั้งสาม ไต้ซือเห็นว่าพลังฝีมือข้าพเจ้าไม่เพียงพอกระมัง ไม่อาตมาหมายความว่าประสกน้อยตอนอยู่ในวัด อย่าบอกต่อท่านเจ้าสำนักตรงๆรวมหารือแผนการกันกับคิดเสี่ยงอันตรายเพียงลำพังต่างเหิงเอียกล่าวอย่างสำรวมเสี่ยริมยี่เป็นแดนสงฆ์อันศักดิ์สิทธิ์สามารถหลีกเลี่ยงจากการแปดเปื้อนย่อมประเสริฐสุด มิหนำซ้ำข้าพเจ้าได้รับพระคุณลึกล้ำจากฉีชือใต้สื่อและอายที่ไม่อาจทดแทนนี้เพียงแต่รับใช้ด้วยกำลังน้อยนิดเท่านั้น หากสามารถคลี่คลายมหันตภัยประสกน้อยนับว่ามีบุญกุศลลึกล้ำนัก ใต้ซือห่อหุ้มก้อนหินเถอะและรุดสู่ที่นัดหมายระหว่างทางแม้ผู้พานฝ่ายตรงข้ามก็หาเป็นไหลไม่ข้าพเจ้าจะลอบสะกดติดตาม หลวงจีนเม้งเจ๋งรับคำใช้จีวรห่อหุ้มก้อนหินก้อนนั้นจากนั้นทุ่มเทท่าล่างโลดแล่นไปต่างเหิงเอียก็เดินรถตามติดทระยะห่างพอประมาณ อาทิตย์โสยารารับฟ้าเทือกทิวขาวอันสลับซับซ้อนถูกคลุมด้วยม่านแพรเบาบางสีทองแพรวพายชั้นหนึ่ง เบื้องหน้าสายตาเป็นยอดเขาที่โขดหินระเกะระกะลูกหนึ่งหลวงจีนเม้งเจ๋งชะงักเท้าลงต่างเฮียทราบว่าบรรลุถึงที่หมายแล้วจึงซุกซ่อนกายหลังก้อนหินก้อนหนึ่งมินานให้หลังเงาร่างสายหนึ่งปรากฏออกจากเชิงหินที่ห่างไปห้าวาต่างเหือเอี้ยเพ่งสายตาไป และเห็นผู้ปรากฏกายเป็นคนคุมหน้าชุดดำผู้หนึ่ง ทางไม่ใช่นักพจน์จักรวาล และมิคล้ายเป็นเทพหนึ่งเทพใดในสามเทพแดนทักษิณดูท่าเป็นบริวารสังกัดสามเทพแต่ไฉนต้องคุมหน้าเล่าเสี่ยวริมเป็นค่ายสำนักมาตรฐานขุมกำลังไม่อาจดูแคลนหากบอกว่าเพียงส่งศิษย์ในสำนักคนหนึ่งมาปฏิบัติเรื่องใหญ่เช่นนี้ไม่อาจกล่าวว่าวางตนเกินไป สำหรับด้านสามเทพแดนทักษิณคาดว่าเหล่าอสูรเฒ่าหากไม่ถึงยามจำเป็นก็ไม่ปรากฏกายขึ้น โดยซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดผู้คุมหน้าชุดดำเอ่ยปากแล้วซุ้มเสียงไม่ชราภาพกระไร ท่านมาจากเสียมยี่กะมังหลวงจีนเม้งเจ๋งตอบเสียงทุ้มหนักไม่ผิด นำของมาด้วยหรือไม่นำมาแล้วเพียงท่านคนเดียวหรือเพียงอาตมาคนเดียวผู้คุมหน้าชุดดำผิวไก่เข้าใกล้หลวงจีนเม้งเจ๋งร้องดังว่า มอบมาหลวงจีนเม้งเจ๋งกล่าวว่า ประสกยังไม่ได้ประกาศความเป็นมา หลวงจีนใหญ่เสียริมยี่ยังมีกำหนดนัดพบผู้ใดอื่นอีกในที่นี้หรือไม่ หามีไม่ อย่างนั้นย่อมไม่ต้องบอกความเป็นมาคำถามนี้ยังไม่ใช่เกินเลยไป อาตมาหากคิดเช่นนั้นไม่อาตมาปฏิบัติงานตามคำสั่งไม่อาจไม่สุขุมรอบคอบไว้ผู้ใดสามารถรับรองว่าไม่เกิดเหตุเหนือความคาดหมายอย่าว่าแต่ของนี้ไม่ใช่ของธรรมดา นับเป็นสมบัติวิเศษประจำบูริม เราเป็นศิษย์สามเทพเดรัจศิลหลวงจีนเม้งเจ๋งเริ่มประวันโลนลานแล้วตั้งเหิงเอียยังไม่ปรากฏกายและในมือมันโอบแต่ก้อนหินก้อนหนึ่งขอเพียงผ่านมือไปความจริงจะถูกเปิดโปงดังนั้นอดเบือนหน้าเหลียวมองไม่ได้ผู้คุมหน้าชุดดำกล่าวเสียงเย็นเยียบ หลวงจีนใหญ่อย่าได้คิดเล่นลุลายใดไม่เช่นนั้นเสี่ยมยี่จะถูกพิษล้างมอบมาแต่โดยดีเถอะ หลวงจีนเม้งเจ๋งอับจนปัญญาได้แต่ตัดใจยื่นส่งของในมือไป ช้าก่อนหลวงจีนเม้งเจ๋งรีบปราดถอยไปวาเศษทันทีผู้คุมหน้าชุดดำตวัดถามว่า ผู้ใด เงาร่างสายหนึ่งพิรุลิ้วสู่กลางวงดุจปุยนุ่นไร้น้ำหนักหยุดชะงักที่เบื้องหน้าผู้คุมหน้าชุดดำกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพชฌฆาตเสื้อเขียวผู้คุมหน้าชุดดำแสดงว่าแตกตื่นตระหนกนักถอยกายไปด้านหลังสามก้าวทวนคำว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียวถูกต้องวิเศษแท้เสี่ยมยี่กับเชื้อเชิญผู้ช่วยเหลือมาจะต้องได้รับผลสนองอย่างสาหัส สามเทพเดรศิลไม่มาหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าจะปรากฏกายในทุกขณะจิตตั้งเหิงเอียกล่าวเสียงเย็นชาของอยู่ที่นี้ให้สามเทพมารับด้วยตัวเอง เรื่องนี้อย่าต้องรบกวนสามเทพ เราได้คำสั่งให้มารับของไปขออภัยอย่างยิ่งสามเทพไม่ปรากฏของไม่มอบให้และท่านอย่าได้คาดหวังว่าจะหวนกลับไปผู้คุมหน้าชุดดำกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดเพชรฆาตเสื้อเขียวท่านคิดขายชีวิตให้กับเสี่ยวริมกันนั้นหรือ ข้าพเจ้าเพียงบังเอิญเห็นเหตุการณ์ ประเสริฐมากเราจะกลับไปน้อมเรียนสามเทพตามความสัตย์ผลบั้นปลายทั้งมวลเสี่ยวริมต้องรับผิดชอบต่างเหิงเอี้ยเค้นเสียงว่า ท่านอย่าได้คิดว่าจะจากไป รับรองหนีไม่รอดหรอก ท่านคิดทำอย่างไร ไม่ทำอย่างไร บัดนี้ปลดผ้าคลุมหน้าลงมาผู้คุมหน้าชุดดำขู่คำรามว่า ทำไม่ได้ ท่านมีอันใดไม่อาจให้ผู้คนพบเห็นหรือ ผายดมต้องการให้ข้าพเจ้าลงมือหรือผู้คุมหน้าชุดดำพันหมุนขวับไปดีดกายคราเดียวไปไกลหลายวาปฏิกิริยาของมันนับว่าว่องไวแต่ตังหึงเอียก็ถลันวูบไปสกัดขวางหน้ากล่าวว่า ท่านหากคิดหลบหนีนับเป็นการเพ้อฝันไปผู้คุมหน้าชุดดำพันทองเสียงกู่ร้องดังกังวานตังหึงเอียกล่าวอย่างเหยียดหยาม ถูกต้องท่านสมควรร้องขอความช่วยเหลือแต่แรกแล้ว บัดนี้ปลดผ้าออกมาก่อนผู้คุมหน้าชุดดำถดถอยไปหลายก้าวอย่างรวดเร็วลงวัตถุสีดำมาเมื่อมจากอกเสื้อสิ่งหนึ่งตังเหิงเอียปฏิกิริยาว่องไวนักมองปราดเดียวก็ดูออกว่าเป็นระเบิดทลายภพพันพุ่งกายไปยังด้านหลังอ้อมไปหลังหินใหญ่ก้อนหนึ่งโดยดับความเร็วดุจสายฟ้า แทบเป็นเวลาเดียวกันเสียงระเบิดอันเกิดก้องกับอนาถพันดังขึ้นกินดินระเบิดค้าโค้งฉุนเฉียวเซสดาปิวเวียนว่อนไปที่หน้าแตกตื่นสถานขวัญนัก หลวงจีนเม้งเจ๋งยืนหยัดในที่ซึ่งห่างไปเจ็ดแปดวาต้องอุทานอย่างสุดเสียงผู้คุมหน้าชุดดำพุ่งปราดเข้าหาหลวงจีนเม้งเจ๋งตวาดก้องว่า ยังไม่รีบมอบมาอีกหลวงจีนเม้งเจ๋งสะบัดมือเหวี่ยงก้อนหินออกไปกระบองเหล็กก็กวาดจู่โจมใส่อย่างกระชั้นชิดผู้คุมหน้าชุดดำมีท่าร่างหมดจดนักยื่นมือรับก้อนหินที่ถูกห่อหุ้มด้วยจีวรไว้ส่วนล่างล่าถอยไปวาเศษท่ากระบองหลวงจีนเม้งเจ๋งก็จู่โจมพลาดผิด ท่านล้นหาที่ตายส้มเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ด้านข้างผู้คุมหน้าชุดดำเหลียวขวับไป เห็นเพชฌฆาตเสื้อเขียวยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าถึงกับแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอดีดไก่ไปด้านข้างหมายหลบหนีโอ้ยเสียงแผดร้องพดังโหยหวนผู้คุมหน้าชุดดำสายหน้างนเงนไปมาแทบล้มฟุบลงในมือยังโอบหินก้อนนั้นอย่างแนบแน่นตั้งเหิงเอียมือขวากุมกระบี่สนโบราณหลังขึ้นชี้เฉียงสู่ท้องฟ้า ยังไม่ได้ปล่อยลงหลวงจีนเม้งเจ๋งเป็นศิษย์รุ่นที่สามของเสียมยี่ นับเป็นยอดมือผู้หนึ่งแต่มันดูไม่ออกว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียวชักกระบี่ออกอย่างไร คล้ายกับว่ากระบี่นั้นความจริงก็ชี้เฉียงอยู่เช่นนั้นถึงกับปากอ้าตาค้างไป เงาร่างเจ็ดแปดสายพุ่งโถมตรงมาดุจเหินบินต่างเหเอียกกล่าวอย่างเร่งร้อน ใต้ซือท่านถอยห่างไป หลวงจีนเม้งเจ๋งฉุกคิดว่าศัตรูที่มาล้วนถนัดในการใช้พิษมันไม่สามารถช่วยเหลือได้จึงล่าถอยไปนอกรัศมีสิบวาเงาร่างผู้คนพุ่งขวับขวับมาถึงล้วนแต่คุมหน้าไว้ห้อมล้อมต่างเหิงเอี้ยอยู่กึ่งกลางหนึ่งในจำนวนนั้นร้องโพ่งว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียว ผู้คนทั้งหมดถดถอยไปด้านหลังอย่างเดิมตัว คนอีกผู้หนึ่งกล่าวเสียงสั่นสะท้านตัวกงจื้อคำยกย่องบุตรประมุขคนโต ถูกทำร้ายแล้ว ตั้งเหิงเอี้ยสถานใจวูบผู้คุมหน้าชุดดำที่ถูกสังหารถูกเรียกหาเป็นตัวกงจื้อความนี้ต้องมีเลสไนแอบแฝงซากศพของผู้คุมหน้าชุดดำพอดีทอดอยู่แทบเท้าดังนั้นใช้กระบี่ตวัดเขี่ยผ้าคลุมหน้าขึ้น เขาหน้าที่คุ้นเคยหน้าหนึ่งก็ปรากฏแก่สายตาต้องร่ำร้องในใจ ช่างตัวกงจื้อ ต่างเหิงเอี้ยเข้าใจกระจ่างแล้วป้อมและยำทานแอบอ้างฉายาสามเทพและศิลส่งใบบอกต่อเสียมยี่ทวงถามของวิเศษสามประการเมื่อเป็นเช่นนี้ประมุขป้อมน้ำทานช่างหม้อส่งไม่ยอมปล่อยให้ผลเลี้ยงจือเก้าใบหลุดจากมือเลยพอได้คิดตะเบงเสียงหัวเราะฮาฮาดังสนั่นกล่าวว่า ท่านที่นับถือปลดผ้าคลุมหน้ามาเถอะมิต้องซุกหัวหดหางแล้วป้อมเล่มทานอันยิ่งใหญ่กับกระทำเรื่องชั่วร้ายสาเรวเป็นที่ยามประนามขอสหายร่วมแนวเช่นนี้ช่างคิดไม่ถึงจริงๆ หนึ่งในเหล่าผู้คุมหน้าตวาดก้องว่า บุก กระบี่ยาวเจ็ดแปดเล่มเสือกปราดมาจากตำแหน่งทิศทางที่ผิดแผกกันกุมจู่โจมใส่ดุจสายฟ้าคะนองฝนตั้งหึงเอียกรีดกระบี่ในมือออกปากกายกระบี่พันศาสตร์กระจายจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงแผดร้องดังซ้ำๆซ้อนๆผู้คนสามคนล้มฟุบลงโลหิตสดๆชโลมพื้นดินจนแดงฉานผู้คนที่หลงเหลือพากันถอยกรูดกรูดไปตั้งหึงเอียยกกระบี่ขวางอกตาสัตว์ประกายวูบวาบวาวับดุจคบเพลิงท่วงท่าเหี้ยมหาญหน้าระย่นย่อผู้คุมหน้าที่ซุ้มเสียงทุ้มหนักคนหนึ่งเอ่ยปากว่า เพชรฆาตเสื้อเขียวคิดไปถึงว่าเจ้ากลับขายชีวิตให้กับเสียมยี่ตั้งหึงเอียกล่าวเสียงเย็นชากระด้าง เรื่องที่ท่านคิดไม่ถึงยังมีมากนัก เจ้าสังหารตัวกงจือบุตรประมุขคนโตของป้อมเราผิดอยู่ที่แสหาเองจะโทษว่าผู้ใดได้นี่นับเป็นการตักเตือนต่อช่างเป้าจู้อันยิ่งใหญ่ พวกเราคอยดูกันไปเถอะ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะตัดสินใจรั้งทุกท่านไว้รีบไสหัวไปผู้คุมหน้านั้นแค่นเสียงอย่างเดือดดาลศึกมาโอบอุ้มซากศพช่างตัวกงจื้อขึ้นซากศพอีกสามซากให้ผู้คนสามคนแบกขึ้นบ่าขบวนคนของป้อมน้ำทานได้จากไปอย่างทุรักทุเรหลวงจีนเม้งเจ๋งศึกเข้าใกล้ปนมือกล่าวว่า ประสกน้อยสำแดงฤทธิ์ขจัดมหันตภัยให้กับสำนักเราอาตมาขอคารวะขอบคุณ เรื่องเล็กน้อยไม่ควรคู่กับการเอ่ยอ้าง คิดไม่ถึงว่าจะเป็นแผนการของป้อมแนมทาน ข้าพเจ้าก็รู้สึกเหนือความคาดหมายยิ่ง ขอเชิญประสกน้อยกลับวัดไป ไม่ต้องแล้วข้าพเจ้าจะขออำลาหลวงจีนเม้งเจ๋งกล่าวว่า ฟ้ามืดค่ำลงแล้ว หลังเขานี้ทางคดเขียวยากเดินเหินยังคงไม่เป็นไรหรอกเยี่ยงนี้อาตมาจะวางใจได้อย่างไรตอนกลับวัดก็ไม่อาจน้อมเรียนได้ไต้ซือก็บอกว่าข้าพเจ้ายืนกรานเจตนานี้เถอะ เมื่อเป็นเช่นนี้ยังคงให้อาตมานำทางสักระยะหนึ่งก็ได้จันทราลอยเด่นแล้วทอสายตามองไปมีแต่ความมืดสลัวตั้งเหิงเอียติดตามหลวงจีนเม้งเจ๋งอ้อมยอดเขาไปประมาณหนึ่งชั่วยามก็มาถึงด้านหน้าหลวงจีนเม้งเจ๋งกล่าวคำขอบคุณและอำลาไปตั้งเหิงเอียอาบแสงจันทร์โลดแล่นไปตามทางหลวงจิตใจปลอดโปร่งยิ่งนักรู้สึกไม่เสียทีที่รอแรมมาเขี้ยวเล็บของป้อมน้ำทานครานี้พกเอาความพ่ายแพ้กลับไปคาดว่าไม่คิดลุกรานเสียมยี่อีกทั้งนี้เพราะหน้ากากชั่วร้ายถูกเปิดโปงแล้วหากแพร่งพายออกสู่วงนักเลงช่างหม้อทรงก็ไม่มีหน้าพบกับผู้คนอีกพร้อมกันนั้นเสียมยี่ก็ไม่อาจดูแคลนป้อมและลำธารยอมไปถึงกับระดมกำลังมาต่อสู้กับสำนักเสียมยี่อย่างเปิดเผยแต่กับตังเหิงเอียยิ่งชิงชังอาฆาตขึ้นอีกแน่นอนตังเหิงเอียไม่นำพาปารมความแค้นของสองฝ่ายก็ลึกล้ำอยู่แล้วที่ซุกงำไว้ไม่ระเบิดออกเพียงแต่ยังไม่ถึงโอกาสเท่านั้นจุดประสงค์ของตังเหิงเอียคือฆ่ากลุ่มนักพจน์จักรวาลสะสางคดีฆาตกรรมเมื่อครั้งกันโน้นเสียก่อนครั้นแล้วทาสู้กับประมุขพระนำทานอย่างเปิดเผยเสร็จสมไปทานทำลายหลักโลหิต เยี่ยงนี้กับบิดาที่พกพาความแค้นสู่ประภพ มารดาที่เผชิญแต่ความคับแค้นลันทด รวมทั้งพี่ร่วมสาบานพระยาฆาตเสื้อขาวและอุบุญเจกหงจึงชะล้างความแค้นไปได้ เมื่อถึงเมืองเต็งหงไปเวลายามสามแล้วตามท้องถนนแทบไร้คนสัญจรแสงโคมไฟริบหรี่ประตูร้านส่วนใหญ่ได้ปิดลงต่างเหิงเอียผ่านถนนมาสามสายจึงเสาะพบโรงเตี๊ยมที่พักดีที่สุราอาหารในร้านมีสำเร็จรูปนับว่าไม่หิวโหยค้างแรมหลังจากดื่มกินเสร็จสิ้นไปเวลายามสี่จากนั้นขึ้นเตียงไปดับไหล เมื่อตื่นมาเป็นยามเที่ยงแล้วหลังจากล้างหน้าล้างตาก็ตะเตรียมชำระบัญชีออกเดินทางทันใดนั้นต่างเหือเอี้ยเหลือบแลเห็นบนพื้นมีกระดาษแผ่นหนึ่งดูท่าสอดเข้ามาจากทางช่องประตู รีบเก็บขึ้นมาดู เห็นเขียนอักษรหวัดอยู่สองแถวว่า คิดสืบเสาะนภพจักรวาลให้รู้สู่ฮกหัวสัว เมื่ออ่านจบความสร้างความพุ่งพ่านดานใจยิ่งกระดาษแผ่นนี้เป็นผู้ใดทิ้งไว้ต่างเหือเอี้ยคำหนึ่งขึ้น เรื่องที่เราได้ล่านภพจักรวาลมีแต่อ่าวถอดจื้อและพวกที่ทราบได้กระดาษแผ่นนี้มีทราบเป็นผู้ใดส่งมารู้ท่าต้องเป็นผู้หนึ่งผู้ใดในขบวนการดังกล่าวพวกมันชมชอบปฏิบัติอย่างลึกลับเสมอมา ในเมื่อมีข่าวคราวของนักพจน์จักรวาลก็ไม่ยอมปล่อยปละละเว้นเด็ดขาด ดังนั้นตั้งเหิงเอียจ่ายค่าที่พักเร่งรุดเดินทางสู่เทือกเขาฮกหัวสัว ผ่านการลุกเล่นตะเบิงสองวันสองคืนได้มาถึงเขตเทือกเขาฮกหัวสัว เมื่อเข้าสู่เทือกเขาตั้งเหิงเอียเริ่มลังเลขึ้นมาฮกหัวสัวครอบคลุมอาณาเขตยาวไกลหลายร้อยลี้บนกระดาษก็มิได้ระบุสถานที่แน่ชัด จะเดินการค้นหาอย่างไร หากแมนผู้ทิ้งจดหมายไว้คือพวกของอาทอดจื้อก็สมควรปรากฏกายตั้งแต่แรกแล้ว เบื้องหน้าสายตาเป็นทางน้อยที่คดเคี้ยวสายหนึ่งทอดขึ้นสู่ยอดเขาที่ใดเขาบนหินใหญ่ก้อนหนึ่งสลักอักษรที่เด่นชัดถนัดตาว่า เหวนามอินทรีกำสวนจักรวาลอยู่ในถ้ำ ตอนท้ายมิได้กำกับนามและไม่มีสัญลักษณ์ใด ต่างเหิงเอียสติคึกคักขึ้นเมื่อมีสถานที่ก็สืบเสาะหาง่ายขึ้น คำนวณจากความหมายของอักษรคือนักพจน์จักรวาลได้ซุกซ่อนอยู่ในถ้ำที่เหวอินทรีกำสวนเองโฉกัง แต่เหวอินทรีกำสวนอยู่ที่ใดนักพจน์จักรวาลจะได้มาถึงเทือกเขาฮกงูสัว หากแม้นผู้ที่อักษรเป็นหนึ่งในบุรุษไร้สภาพหรืออ่าวเทาะจื้อยอมต้องสะกดติดตามนักพจน์จักรวาลมาตลอดทาง ดูจากสภาพการเส้นทางเบื้องหน้าย่อมมีคำชี้บ่งบอกดังนั้นตังหึงเอียเร่งเราท่าล่างเพิ่มระดับความเร็วขึ้นวิ่งตะเบิงสู่ยอดเขา เมื่อขึ้นถึงยอดเขากว่าสายตามองรอบข้างและเห็นเทือกทิวเขาสลับซับซ้อนม่านหมอกปกคลุมไปทั่วเมื่อถึงที่นี้ทางน้อยก็สิ้นสุดปราจากหนทางอีกเหวอินทรีกำสวนอยู่ที่ใดเหวเรียกว่าอินทรีกำสวนย่อมต้องเป็นที่อันหวาดเสียวเปี่ยมอันตรายต่างเหิงเอียสอดสายสายตาค้นหาหวังว่าสามารถพบเห็นชี้บ่งทิศทางแต่ไม่ประสบพบเห็นสิ่งใดเลย นี่เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ชัดๆผู้ส่งข่าวในเมื่อสลักอักษรที่เชิงเขาไฉนลืมทิ้งข้อความอยู่บนยอดเขา ขณะวาวุ่นใจอยู่และเห็นเงาร่างสายหนึ่งลดเลี้ยวออกจากในดงไม้ผู้มาสวมชุดหนังสัตว์ ศีรษะสวมหมวกปีกปลายแหลมสะพายคันเกาทันไหล่ผ้าสามงามปลายสามงามเสียบกระต่ายไก่ป่าหลายตัวแสดงว่าเป็นพรานล่าสัตว์คนหนึ่งอย่างแช่มช้าผ่านผู้นั้นมาถึงเบื้องหน้าต่างหึงเอี้ยประสานมือกล่าวว่า พี่ท่านนี้เชิญเถอะผ่านล่าสัตว์นั้นจับจ้องมองต่างหึงเอี้ยอย่างตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่ากงจื้อคำจะย่องบุรุษหนุ่มมาท่องเที่ยวเทือกเขาหรือ ต่างเหิงเอี้ยยิ้มไม่น้อยกล่าวว่าขอถามสักคำเหวอีซีคำสวนอยู่สาธิตใด ผ่านล่าสัตว์นั้นขมวดคิ้วกล่าวว่า กงจื้อถามถึงเหวอินทรีกำสวน ถูกแล้ว นั่นเป็นหุบเหวที่ปราศจากร่องรอยผู้คน กงจื้อถามถึงใหญ่กัน ข้าพเจ้าคิดเสาะหาสมุนไพรบางชนิด ฟังว่าที่นั้นมีอยู่ ผ่านล่าสัตว์นั้นหันกายไป ชี้มือไปยังยอดเขาที่ไกลตาลูกหนึ่ง กล่าวว่า กงจื้อเห็นยอดเขารูปและชนิดสามนิ้วนั้นกระมัง เห็นแล้ว เหวอินทรีกำสวน อยู่ทางซ้ายมือของยอดเขา ที่นั้นเดินเหินลำบากนัก ขอบคุณที่แนะนำก้าวประเสริฐ จบคำก้าวยาวๆจากไป ตั้งเหอเอียคำนวณตำแหน่งแน่ชัด แล้ววิ่งตะบึงไป ทำเลละแวกนี้เพียงอันตราย ยามรถเล่นผ่าน นับว่าสั่นขวัญสถานจิต ดีที่ตั้งหึงเอีย มีฝีมือสูงเยี่ยม กับไม่นาทรร้อนใจ ยอดเขารูปนิ้วสามนิ้วนั้นขายไกล ความจริงไก่ยิ่ง โลดแล่นอยู่ครึ่งชั่วยามจึงรู้ถึงเชิงเขา แงนหน้ามองขึ้นไป ตั้งแต่ไหล่เขาถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอก ถัดลงมาเป็นหน้าผาขาดผนังลาดชัน นับว่าข้างหวั่นไหว อินทรีกำสวนจริงๆ ทางขวามือเป็นดงไม้หนาทึบ ส่วนทางซ้ายท่ามกลางขุนเขาสองลูก ปรากฏไปทางหุบเหวสายหนึ่ง โคศิลาระเกะระกะ ตะไคร่น้ำปกคลุมไปทั่ว บรรยากาศมืดครึ้มวังเวง ทางหุบเขาทอดเฉียงเฉียงขึ้นไป สายน้ำเป็นสีครามมืดครึ้ม ไหลเซาะผ่านโขดหิน เหวอีซีกำสวน ที่นี้เป็นเหวอีซีกำสวน นักพจจักรวาลกลับมาอยู่ในที่ซึ่งถูกปกคลุม โดยกลิ่นอายพูดผีปีศาจ มันมาที่นี้ใหญ่กัน ตั้งเหิงเอียข่มสติให้เยือกเย็น สำรวจดูทำเลของหุบเขา แล้วดีดกายเลียบไปตามลำน้ำ ยิ่งโลดแล่น ยิ่งขวัญสั่นระทึก ผนังผาทั้งสองฝ้าข้าง ลาดชันด้วยขวานถาก แม้แต่ลิงข้างก็ยากปีนไป เป็นจุดอับตามธรรมชาติ ล่วงล้ำเข้าไปประมาณครึ่งลี้ กลับไม่มีลางสังหรณ์แม้แต่น้อย เริ่มมาเกิดความระแวงสงสัยขึ้นมา ที่หมายบรรลุถึงแล้ว ไฉนไม่เห็นร่องรอยผู้ส่งจดหมาย อย่างน้อยสมควร ทิ้งข้อความสำหรับติดต่อไว้ แต่แล้วฉุกคิดว่า นักพจจักรวาลกอกกิ้งเจ้าเร่ห์ทั้งไปยอดมือวิชาพิษ อดบังเกิดความหมกมุ่นกังวลไม่ได้ หรือว่าผู้ส่งจดหมายถูกพบเห็นร่องรอย บังเกิดเหตุไม่คาดหมายขึ้น ในใจแม้แตกตื่นสงสัย ทาลางกลับไม่หยุดยั้งชะงัก เพียงแต่ดับความเร็วได้ผ่อนช้าลง ในถ้ำจักรวาล ถ้ำนั้นอยู่ที่ใดกัน